กดละ เออ ตอนนี้เรากำลังตกแต่งอยู่นะคะ คาดว่าอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ถึงจะได้มานั่ง <laughs> อ่ะตกแต่งไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำพุ พลุแล้วก็จะเชิญพวก เอฟ ซี นะคะ มานั่งดื่มชานะคะคุณยายจะทำเค้กกล้วยหอมเลี้ยงนะคะ ใครเคยกินเค้กกล้วยหอมคุณยายบ้างยกมือขึ้น <laughs> กำลังตกแต่งอยู่นะ ยังไม่สวยนะ เดี๋ยวดูต่อนะจ๊ะ เพื่อความร่มรื่น มีสีสันนะคะ นี่นะคะ
ต้องลวกลวกเอาใบไผ่ขว้าง ใบไผ่ที่
นี่คือพรมพรมญี่ปุ่น ดอกก็จะแดงๆ
ไฟ
ใช่ไหมคะ น้องมอมแมม
ของงานสาร
พี่มอมแมมน้องก็มอมแมมเหมือนกัน
จินตนาการไม่ได้
อ่า ดูสิ
แต่มันมีเยอะหรือเปล่าไม่รู้เนาะไอ้ไอ้
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยดิ
หญ้าปลอม ไม่ลองเอาไปวางแวะตรงนี้แวะกัน
อันนี้ ห้าสิบบาท
เดี๋ยวเอออ๋อมีแผ่นเดียว
ห้าสิบบาทแบบเสี่ยงๆนะนี่ห้าสิบบาท เสี่ยงมา เสี่ยงว่าจะรอดไหม เราก็จะมาเกาะนะคะ กล้วยไม้ กล้วยไม้ ห้าสิบบาท จะดอกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละ ตอนนี้ก็มีพลูด่างมาเพิ่ม แล้วก็มีน้ำหม้อ
ลงลงลงเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ปักษาสวรรค์
วันนี้ได้ตกแต่งน้ำหม้อ น้ำหม้อใหม่นะคะ ใส่สาหร่ายเข้าไป สาหร่ายทะเล <laughs> สาหร่าย มุมนี้น้องปุ๊กเขาช่วยทำให้ น้องปุ๊กเขามาเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร สวยเลยเห็นไหม โอ้ โอ่งแตกจากหนึ่งใบเป็นสองใบนะคะ <laughs> จริงๆโอ่งใบเดียวแม่โอ่งแตก อ่า แม่หมูกับลูกหมูนะคะ ลูกหมูนั่งเรียงกันเลย อ่า นี่พ่อหมู แม่หมู สวนน้อยๆของคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ผลไม้ก็มีให้รับประทานถ้าหิวนะคะ มีองุ่น แล้วก็พริกหยวก เปลี่ยนสไตล์อีกแล้วนะคะท่าน วันนี้ไปได้ มอสเฟิร์น เรามาปะโอ่งปะไหนะคะ มีทั้งมอสปลอมแล้วก็มอสจริงนะคะ ตอนนี้จัดเสร็จไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รื้อๆจัดๆเพราะว่าเราทำหลังคานะคะนี่นะคะ อากาศร้อนฝนตกมันก็เปียกนะคะ ไปนอนใช่ไหม ไปได้เลยนะคะ คุณน้องปา น้องปุ๊กขอบใจมากนะที่มาช่วยพี่ <laughs> น้องปา น้องปุ๊กมาเป็นกำลังใจให้วันนี้ เหนื่อย แต่ก็สนุกดี อยู่บ้านช่วยชาติ จัดสวนวนไป เสร็จแล้วก็ แดดร่มลมตกนะคะ นี่นี่นี่ อืม แดดร่มลมตกนะคะ น้ำพุก็มีแล้ว เบียร์ดำอมฤตก็มีแล้ว อยู่บ้านช่วยชาติ Dark Lager Beer Waterfall น้ำตก <laughs> อยู่บ้านช่วยชาติ จัดสวนวนไป Bird of Paradise and Dark Beer.